ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงให้กับน้องเล็กแห่งไหทองคำยูกิไหทองคำเลยครับ
เย้เย้เย้ยาตัวทองครับ
โอ้ยสวยมากเลยนะฮะเพิ่งเห็นตัวจริงนะครับวันนี้นะครับผมโอ้โหอ้าววันนี้นะครับยูกิรู้รู้สึกยังไงครับที่มาร่วมกิจกรรมวันเปิดคลื่นของเราครับคุณ
สวัสดีครับ
โอ้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ก็ขอบคุณไปทางคนลูกทุ่งด้วยนะคะ
โอ้ย
ใจจะละลายแล้วผมเนี่ยตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลนะฮะที่เพิ่งร้องจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เราจะได้ฟังซิงเกิลเดี่ยวที่แบบให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเร็วๆนี้ไหมครับผมสำหรับผลงานของเรา
ค่ะ น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์กันอยู่ค่ะ
อ่า
แน่นอนเดี๋ยวถ้ามีออกมาเนี่ยเดี๋ยวคนลุกทุ่งร้อยสามเราก็จะได้เปิดเพลงของน้องยูกิเดี่ยวๆด้วยนะฮะอ่า
อ๋อ
ขอบคุณน้องยูกิครั
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณนะคะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ับ ขอบคุณครับขอบคุณ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาประกาศรางวัลกันก่อนดีกว่า
อันนี้จาก Facebook นะบัง
ใช่ครับเพราะว่าหลาย ๆ คนที่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเป็น Facebook ของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แฮชแท็กนะครับคนลูกทุ่งร้อยสามของเรานะฮะ.
นะ ใช่ครับ